สวัสดีพี่น้องป้องปายคลิปนี้มาอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ก็คือเป็น
แต่ว่า
กินข้าวหวมผ้ากินปลาหวมถ้วยกินหัวหมูหวมโตพี่น้อง
พี่น้อง
เมื่อนี้ มีอัน ปาร์ตี้กันเนี่ยนิดหน่อยพี่น้องเอ้ยหวมผ้ากันกินอาหารหลากหลายเด้มื้อนี้มีหนึ่งปลามีแจ่วบองมีสมผักเสียน มีอันนั้นหัวหมูพี่น้อง หัวหมูหยังมาตีหัวหมูกะเพิ่นเอาไป ไหว้ตะปูบ้านตะปูเมืองนี่ล่ะแล้วให้แล้วนะเขานะปลาแล้วเนาะก็เลี้ยง หัวหมู บัดนี้ก็ เอามากินตัวรับเศษเพิ่นบัดนี้พี่น้องก็เลยแบบว่า สังสรรค์นี่ล่ะเฮียนออมแอมนี่แต่สายเลือดญาติพี่น้องกัน โดนๆเนาะก็สิได้มีห่วมผ้ากันจังซี่นอกจากออกไปนอกทง ไปนอกทงกับพุ่นละหน้าตาอ่านยายดี มื้อนี้เพิ่นมีงานศพพี่น้องญาติเสียเนาะเจ้าน้อยก็สิได้ออกกันไปพุ่นละไปซอยกันเบิ่งแยงแขกเรือ นอกทงพุ่นละ นี่ก็กินข้าวกินปลากันซะก่อน แล้วตรงนี้แล้วอาบน้ำอาบในแล้วธุระทุนในก็จังสิได้ออกไป ไอ้กะนางซานนายนวลคือเก่านั่นล่ะมือสมังไปจับเขียดจะหน้าน่ะพี่น้องบ่ได้ไปเด้มื้อนี้มื้อคืนนี่บ่ได้ไปเด้
สายสินมัน
ญาติเสียแล้วก็เลยบ่ได้ไปบัดนี้ยายบนก็ต้มไว้บัดนี้พ่อก็จักว่าไปจังไดเฮ็ดแนวกินไว้แล้ว ออมปลาไหลออมปลาหยาไว้แล้วจักไปจังไดไปเดี๋ยวมันสิถ่ายเบิ่งพี่น้อง
มานอนเฮ็ดลูกเข็มก็ได้
อันนี้ เฮาก็ต้ม เอามาต้มมาลวกอีกอะพี่น้องพุ่น เต็มหม้อซึ่งเลย อันนี้ก็เป็นโค้งมันเดี๋ยวเฮาจังก็สิมาต้มกันอีกรอบนึงพี่น้องก็สิกินข้าวกินน้ำก้อนบาทนี่ เดี๋ยวผมก็สิกินข้าวกินน้ำน้ำหมูก่อน
ก็อยู่ฝุ่นของเราเนี่ย
บ่ทันได้ล้างหน้าคือเก่านั่นล่ะพี่น้องเอ้ย
ฝุ่นอยู่แม่บ่เห็นอยู่แล้วแม่
ยังว่านั่นล่ะ
เลยเนาะเออมาบัดนี้พี่น้องมามาบัดนี้
พญานาคก็ย้อน
ผลไม้ก็มีเด้อพี่น้องพี่
อีดำอยู่ในเห็นในบ้าน ผมก็จะออกกันย้อนว่ายันอีดำมันเห็นนี่นะ
อีดำไหนล่ะ
อีเจบุโค
โอ้ยเนาะผู้มีจิกหลายนี่ก็ได้เนาะ ปลาแดกบอง สมพักพี่น้องปลาแดกบองสมพักก็เลี้ยงหมูหมายายบนกับบ่สันทัดปานใดดอก
ปวดขาพ่อบ่มา
ไป
ดอก
อืม
จี้เหรอ
ไปตะปังก้อยแล้ว
ดอกบ่มาเตี๋ย
เออเออ
ถ้าบอกว่าดอกบ่มาเนาะ
ดอกไปบ้านงานพุ่นเจ้
ถ้าบอกว่าดอกบ่มา
ไปแต่จะคอยเอาหัวหมูมา
แต่ต้องข่อยสิไป
ไปตะปูหุ่น
ตะ6 โมง
บัดนี้มันพอตวดมันตกข้าวคักเนาะ
แม่มึงไอ้เจียวกูหัก
บ่มาแต่บักอันนั้นล่ะ
มื้อวานน่ะ
น้อยน่ะ
ปล่อยง่วนเพียมาเข้าสวนแม่ยายอ่อนเพีย
บักคำผานบ้านน้อยนอนอยู่ปุ่นว่าคือ
บ้าเสีย
บักคำผานบ้านน้อยบักคำผานบ้านน้อยมามันได้กันมา
บ้านน้อยก็สิประจำอยู่หันลาบัด
บักไหนก็คำพันบ้านน้อย
อ้าวคำผานบ้านน้อย
พี่นี่ด่ะ
บ่มาเป็นคนดีของแม่แล้ว
พี่นี่น่ะ
มันเป็นท่อนไม้แล้วเพ่ง
มึงปั่นปั่นมึงอะไรรอกับปั่นกัน
กินเหล้าว่าบัดนี้
แต่ความ
บ่บ่กินเหล้ามันนั่นแหละ
มันเต้ากินในหามือ
อืม
นับมือไว้
จับมือก็ดีเบิด
มันก็ยังดีเด้อล่ะการมีมือเช้าอ่ะ
พักตับพักไต
แต่ว่าบางอันนี้ก็ไม่มือเศร้าเนาะพี่นี่
ก็บักพินิจด้วยนะเว้าอยู่นี่
เรื่องพี่นิด
บักกันนั้นมันมีมือหรอก
อืม
ดอกดินกันยามัน
หืม
ขอสมมือสมมือขอเงิน
กับหลอดบุญเนี่ย
ไอ้บ้า
หลอดบุญนี่บ่มีมือ
หยังว่าเรื่องเกี่ยวเจ้าเด้อ
บุญรอดนักมาแล้วซุมื้อนี่นั่งให้ก็โจ้จับบังงกบังงกบังงกเด้อเบิ่งมาเด้อก้อยเอ้ยพอถูคันอยากกินพอสภาพพอก็แมงเบิ่งกินป้าบนนี่
มันเบิ่งสภาพแบบมันพวกมันว่านี่แหละอีพ่อเป็นคนที่สองมันว่าแล้ว
อืม
มันว่าจะบ่ทันกลับมาพุ่น
ตามมันเดี๋ยว
มันว่าแต่พ่ออยู่พุ่น
น้ำแก่เสียออกว่ามันผีดาดา
เนี่ย หวดวันพ่อแม่พ่อใหญ่
บ่
อีพ่อล่ะคนที่สองมันหลัง
มันเหมือน
อีห่านี่แทนกู
เอาก็นั่งพับเพียบเลยดีแต่มื้อนี่ปลาลูกไข่ไหม้แท้
ขาข่อยไปทางเดียวทางข่อยนั่งบ่ได้
นั่งพับเพียบจังสิบัดสิขึ้นเยอะจะว่าได้ดึงกันขึ้นเด้อ
อ้าวพออีเดียวเขาพะนะอันบ่ต้องอายข่อยดอกพะนะกินข้าวนั่งพับเพียบนะบ่ต้องอายข่อยดอก
นั่งนี่เอามานั่นสองหัวหนึ่งบ่นั่นปันเหนือมันเป็นยังไง
บ้าเพนนั้นจะได้เปียกินว่าเอเต้อยู่
มันเปลี่ยนอะไรมันดี
เบี้ยหลายมันบ่ดีมันบ่ดี
ไม่อยากปดปดน่ะดีแล้ว
มันหัวหน่อยนี่ล่ะมันพอดี
พอดีเลยนี่
เออมันเปีย
อันนั้นยังว่าเนี่ยมันพอดีอันนั้นมันเปียมันบ่ปุดมันบ่นั่น
เปียแห้งเจ็บว่า
แกว่า
เอาเจ้าว่าหาลิ้นเด็กก็มีลิ้นเด็กล่ะเนี่ยจังเจ้าข่อยสิเอาไปใส่ลิ้นข่อยก็ซอยมา
นี่มันก็หยาบคือเก่าหั่นล่ะ
เอามันยำปุดดี คนมักแต่คนมัก
เพราะยานหูสิเราบ่มักเลยเรากินบ่ได้
งอม
ไปเด้อข้าข้อตายเลยจะมา
แต่นี่นี่
ตั้ง
จะมาขายอยู่ไกลเด้อ
เอออย่ามาค่ะอยู่ไกลเด้อค่ะ
ไกล
ค่ะ
กบพุ่น
ค่ะนี่อยู่ได้นี่ค่ะกิบอยู่ได้นี่
เฮ้ยตั้งปลาปลาโอ้
เอ้ย
นะบ่มุมคือเก่า
ยินคือเก่า
จะมันคนบ่พอปัวนั่นนี่เนาะ
เออว่าข่อยเว้าอยู่บ่เศร้าก็คือเห็นเขาเบิ่งเฮาเว้ากันค่อยๆนี่ม่อมแรงว่าเบิ่งว่าเจ้าเว้ากับข่อยกูเว้าอยู่ละสิตายก่อนกันพอโลกกันมา
เอิ้นออกมาใส่เขาอ่ะ
เออมาใส่ก็ข่อยมานอนจ้องมาโลด
เฮ้ย
คือถึงบ่เศร้า พญามาคือกัน
กินมันก็หนา
พญา
กินข้าวห่วงห้าพี่น้อง
แข็งแรง80กว่าแล้วเฒ่ามาไปใจได้สบาย
โดนๆจะได้
ปลาเบิ่ง
ไปใจได้สบายเฒ่ามาอ้างเจ้าของ
ห่วงกันแต่ว่าพอยายบนน่ะจักว่าไปรอทางไหนบุ
คือว่ามันไปในบ้านเด้อบ่ไปยังไง
แต่ว่าบ่เห็น
ไปดอกหันไปเฮียงงานหันไปย่ามัน
เอ้ยมีไปแล้วบ่ได้เห็นรถอยู่บ่ได้
ไป
เห็นรถอยู่บ่ได้เห็นรถพญาอี้อยู่
บอกแล้วอยู่ไปจองเบิ่ง
หาบ่ได้เบิ่ง
สินห้านั่นแล้วนี่เด้อบ่
ขาคนบึบเลย
พญามาก็ไปพญามาก็ไปแล้ว พญามาเราไปเราขับรถไปเทิงอันย้อนเทิงขับไปเราก็คอยตอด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 ไป
นี่ บุญมาขาโค้ง
พญาบุญมา
บุญมา
โอ้เราบ่ไปบ่ได้กับพญามานั่น
ขออีกเดียว
คนมาบ้านทั้งเดียวกันเรา
ไปแล้ว
เรานั่นกันที่
อยู่บ้านเดียวกัน
เดียวกันอยู่แต่พอนี้นึงอยู่บ้านหนองบักเขีย
เข้าโค้งเข้าโค้งมาตะกอน
โค้งก็แม่นดอก
บ่แม่นจังได๋น่ะพญามาก็ไปอยู่พุ่นอยู่แล้ว
บ้านหนองบักเขียไม่ใช่มันท่าพี่
โอ้ฟัง
นั่นละ
เลิก พี่น้อง นางเฝ้าผ้าขาวมู คันเลิก
ไปไม่ตลอด
เพิ่นน่ะกูซะ
ไป
ผู้ใดบ่ไปเตะลักนั่นออกเบิดให้มันพญาอ่านถอดให้มันง่วง
แมวอะ เจ้าจีเลี้ยงมันได้ตีมันบ่กินข้าวมันบ่
ออกมาอยู่
กูบ่เลี้ยงเลยน่ะ
จะเอาไปปิ้ง
ไปต้มไปนั่น
ว่าเป็นเจ้านายเนาะ
ไปกินตัวกินแมว
ระวังทั่วลงเจ้าเด้อ
แล้วที่นุการไป
ไปกินตัวกินแมวต่อ
นั่นเราบ่เห็นว่ะคือสิไปชุ่ม
แมวขนาดเขาเลี้ยงตัวไปเอาอันขนาดปลาซ้ำเนี่ยไปล่อมา
ประชุม
ต้ม
ก็มาตัวมา
เออ
บ่ายประชุมเรียกตั้งกรรมการนี่เขาประกาศอยู่เช้าเนี่ยผู้ใดเป็นกรรมการเรียกตั้งไปประชุมบนตัวอำเภอบนตัวเมือง
เจ๋
พอดพญสุรัตน์พิมพ์จันทร์ตัวว่า
กินให้เบิดเด้อ
เป็นประธานเป็นนั่นเขากรรมการน้ำเขาอยู่ พญหม่อม
เป็นพ่อใหญ่ทุรักก็พ่อใหญ่
กรรมการอันหยัง
กรรมการเรียกตั้งเรียกตั้ง
เรียกตั้งอัน
หรือทุกอย่าง
นายกอบตหรือสจสว
อบจนี่ละอบจทั่วประเทศนี่ละ
นี่ละ
อบจนี่ละทั้งสจพร้อมละพร้อมกันทีเดียว22ใบมันจะได้2ใบเด้
ตีมาแต่ไหน
ของกลางของใบนะ
เขาจะได้2ใบใบหนึ่ง
คันเลิกก็ได้นะจะมันควรดีวะเฮ้ย
ใบหนึ่งเรียกนายกอบจใบหนึ่งเรียกสจ
ก็
สจก็คือเขตอำเภอเฮา อบจก็คือของ
สองใบละมันมีสองใบ
ใหญ่ ของจังหวัด เป็น2ใบ
สองใบ
ควรดีแท้
มันก็กาเมียงดอก
กินเขาเด้อกินเขาเด้อสิไปกินยา กินเขาน้ำบ่กินแต่เรา
แม่น
มาแม่ยายแก้ว
อีกบ่เบิ่งได้สิบัดนั้น
มามา
ได้บัด
แม่น
เอาอีกละ
มา
ต้องกินเขาพร้อม
หัวหมูมากินหัวหมู
เอาเดี๋ยวละโอ้
กินยา
ฮะข่อยกำลังสิออก
มามา
พวกนี้กินแตะโดนแล้วล่ะมามา
ไปลานปะแต๋วจะไปไหนล่ะ
เนี่ยในหมอก็เต็มอยู่จังกลับมาอีกนะ
ไปบ้านตีไปบ้านตี
กินข้าวพร้อมกินข้าวพร้อม
ไป มั่งกัน ของว่าให้เขา
มันมีตัวจ้อยก็มีอยู่
จะไปมั่งของว่าให้เขา
ของว่าไปอีกอะ
ของว่า
เขา
เขา
มั่ง
บ้าน วันมาสิไปเด้ละบ่มันไปละบ่ว่าเจ็บเอว
จับแล้ว
มันบ่ได้วันอยู่ไปพุ่นเหรอ
สิไปมั่งของหัวตัวเฮ็ดงานใจหนีเพิ่นวางสิแหม่
จับ
โทรมาบอกวางเห็นไหมประมาณของหัวให้ของเขา
มันอยู่ดอก จ้ะไปเฮ็ดที่หยังเป็นเจ๊กี้ว่ามันเฮ็ดบ่ได้มันยืน
ไปเฮ็ดงานเพิ่น
เอาอ่ะ
เลยเอาเงินมาใส่ก้อนน่ะวะ
เขาขายทีให้คนอื่น เขาขายทีให้คนอื่นหมดแล้วสิมั่งของว่ามาบ้าน
มาเลยนั่งลงนั่งลง
มากิน
เขาขายให้อันเจ้าอื่นแล้วที่นั่นน่ะ
นี่นะ
บ่
เอานี่เขา
กินข้าวกินข้าวเจ้า
ที่ว่าเขาซื้อนั่นเขาขายให้คนอื่น
ยา
บอกเขาซื้อนั่นน่ะ เขาขาย เขาขายคนอื่นแล้วเขาจะอัน
เบิดลูกหลานเนี่ยตระกูลนี้ก็บอก
เอาที่ดินมาถมเอาดินมาถม
ผู้ออกผู้กินผู้ไปเอา ได้บนก็
กินเดียวหลาย
เอาบรรยากาศบ้านๆโฮมกันกินข้าวเช้ามาฝากพี่ฝากน้องพี่น้องเอ้ย